อะ เอาอีกรอบนึง
อายุสิบสี่ สองแล้ว กูได้ กูได้แล้ว
นายพี่โก้ถ่ายไงอะที่ตั้งไว้เงี้ย จะถ่ายอะ
น่าเกิดข้างล่างมั้ง ดีไม่เดินไปสัตว์ อะไรวะ
ไม่เจอ
อ้าวโยกไปสอง ไอ้สองคน
เฮ้ย กูโยกไปงั้นอ่ะ
ไปไหนอะ
ไอ้กูออกดิ
ไอ้โดโดโดเต็ม
เอ๊ะ เอ้า
เอาหรอก
อ๋อ กูก็รู้กูอยู่ไหนเฮีย
แอบอยู่
แอบอยู่แม่
เองคนเดียวเองคนเดียว
ตาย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 
เอาตีหมดแม็กอะ
ไม่ตายรู้ว่าไงอะ
<laughs> ไม่ตายไม่รู้ป่ะ
โก้แขนเปล่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเจอหนึ่งหนึ่งอยู่
ยิงรอเลย
เอ๊ะกูเจอแล้วสัตว์ โอ้ยโดนนัดหนึ่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮียยิงไม่โดน
ไม่ใช่แรงค่ะ
เนี่ยยืนเนี่ยแค่สามนาทียืนได้ป่ะยืนยืนแดง มองจออ่ะยืนแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ตรงกลางเองยืนดูธรรมดาก็ได้
พี่ดิวเล่นแล้วอ่ะ
เฮียเล่น อืม
โอ้
เอองั้นก็ได้งั้นก็ได้ ยังมองจอใหญ่ก็ได้แต่เอาโทรศัพท์คอยดูนะ
รู้เลย
โอ้ยร้านหัวกู เอาดีไหมล่ะ น่าจะทัน
ไปไหนแล้วอ่ะ
รอบแล้ว
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยขอคืนบ้างเถอะ อีกนาทีนึงทนอีกหน่อย เดี๋ยวเพิ่งมาอย่าเพิ่งอย่าบังมันทางซ้ายมองเห็น
ไปเล่นแล้วนะ
เน็ตมีเน็ตนิดเดียว
จริงแล้วนะไม่เล่นโอนมา
มันเจ็บปะ
ไม่เจ็บ แตกเลย สองตัวอีกแล้ว
เรื่องนี้
แล้วนี่ ถ้าแตกตัวนี่กูเครียดเลยเนี่ย
เพิ่มค่า ค่าตัวตาย
<laughs> นิ่มเลย
เนี่ย ปัญหาคือหมวกกูไม่มี
เขาจะแตกง่ายเลย
แตกง่ายเลยเนี่ยแค่สามสิบกว่าวิเอง
อุ้ยเอาไม่ตายเลยวะ
แอร์
นี่เราขึ้นแล้ว
อืม โอ้ยยี่สิบเอ็ดวิขออีกตัว ตัวสองตัวอีกแล้วอะไรสามดอกแล้ว ประสบการณ์มากๆสูง มันเลิศ เงือ
โอเค บ้าหัวแตก
ว้า นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เอาละเออ
เอาใหม่แล้ว
จบแล้วจบแล้ว